นั่งหน้าบ้านชมนกชมไม้ แอบดูนกเขา นกเขาที่บ้านนี่มีหลายพัน มีสารพัดนกเขา วันนี้ทำไมมาตัวเดียวก็ไม่รู้ หิวข้าวซะแล้วสิ จะกินข้าวกับอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนในครัวมีอะไรกิน ฝาชีสิ มีอะไรบ้าง อ่ะไม่มีอะไรเลย กินอะไรดี จะไปตลาดก็ตั้งแปดกิโล คงไม่ไหวหรอกมั้ง เป็นลมก่อน เดี๋ยวแก้สถานการณ์ก่อนฉุกเฉิน เดินเข้าในบ้านไปดูเสบียงก่อน ว่าคลังเสบียงของเราเหลืออะไรบ้าง เพราะว่ามีคนมาช่วยกินจนคลังเสบียงเบาหวิวเลย เออ กินอะไรดี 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 ไม่มีอะไรให้กินนอกจากหมี่มัดนี้ มื้อกลางวันไม่มีอะไรกิน เลยเข้าไปเจอหมี่หลังบ้านห่อหนึ่ง เลยจัดการแช่น้ำแร่ไว้ก่อน แล้วค่อยคิดว่าจะทำอะไร ขวัญทำแบบไม่มีตำรานะคะ ทำตามใจขวัญนะคะ ขวัญไม่มีตำรา นึกอยากใส่อะไรก็ใส่ นึกอยากทำอะไรก็ทำ เพื่อนๆอยากกินแบบขวัญก็เชิญนะคะ ขวัญไม่หวงค่ะ มีมะขามเปียก มีหอมแดง แค่นี้ก็พอละ มีถั่วแต่ไม่รู้จะใส่หรือเปล่า จัดการคั้นน้ำมะขามเปียกก่อนค่ะ เสร็จจากมะขามเปียกแล้วก็มาซอยหอมแดงนะคะ ได้ต้นหอมในตู้เย็นมาหนึ่งต้นแล้วจัดการหั่นเป็นฝอยชิ้นเล็กๆค่ะ เส้นหมี่เริ่มนุ่มละ เตรียมเอาขึ้นจากน้ำได้แล้วค่ะ มาค่ะ มาเข้าครัวบ้านนอกกับขวัญ ทุกอย่างเตรียมพร้อม ตั้งกระทะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามใจชอบของคุณชอบเค็มขนาดไหน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ จัดการละลายน้ำตาลก่อนค่ะ เติมผงนัวลงไปค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คุณชอบค่ะ ผงชูรสนิดนึงค่ะ พอเห็นทุกอย่างเดือดและสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้นะคะ เตรียมใส่น้ำมันลงในกระทะค่ะ ใส่หอมแดงที่หั่นไว้เจียวให้หอมค่ะ เตรียมเทหมี่ลงไปผัดได้แล้วค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกที่เราตักพักไว้เมื่อกี้นี้มาเทราด ตามใจคุณนะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยไงก็ตามใจ ต้องตามขวัญนะคะ เพราะว่าขวัญทำไปผัดไปชิมไป ผัดตามใจฉัน ผัดไปผัดมาก้นกระทะแห้ง เอาใส่น้ำแร่เติมไปนิดนึง กันก้นกระทะแห้ง ผัดไปก็คิดไป จะใส่ถั่วบด มันจะอร่อยไหม แล้วมันจะเป็นผัดไทยหรือเปล่า แล้วเราทำไมไม่ลองใส่ไข่ดู แค่ความคิดแค่แวบเดียวก็ไปหยิบไข่ในตู้เย็นมาหนึ่งลูก ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะเพื่อนๆว่ามันจะอร่อยไหม <laughs> ผัดไปผัดมาพอก้นกระทะเกรียนๆหน่อย อืมมันก็หอมดีเนาะ มันน่าจะอร่อย ผัดจนไข่สุกก็เตรียมตักใส่จาน โรยหน้าด้วยใบหอม โอ้โห มันน่ากินจริงๆ ไม่รอแล้วนะ ขอลองก่อนละค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ขวัญทานกับข้าวสวยหนึ่งถ้วย อิ่มไปหนึ่งมื้อ รอดตายไปหนึ่งมื้อค่ะ มื้อหน้าค่อยหาใหม่ว่าจะกินอะไร อิ่มไปแล้วหนึ่งมื้อ จะพามาดูหน่อไม้นะคะ โดนฝนไปหน่อยหนึ่งกำลังขึ้นเลยค่ะ กำลังขึ้นหน่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวขวัญจะทำแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้น ตามดูคลิปหน้านะคะ ว่าขวัญจะทำแกงเปรอะหมูสามชั้นอร่อยขนาดไหน ถ้าชอบวิดีโอนี้และเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยฝากกดสามกดให้ขวัญด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ